เรื่องย่อของเต็นท์รถมือสองนี่มันจะเกี่ยวกับผู้หญิงชื่อนุชนะฮะเขาเป็นเจ้าของเต็นท์รถ
ตัวนุชนะคะจะเอารถที่เป็นซากยับเยินแล้วก็ส่วนใหญ่เนี่ยเจ้าของรถพวกนี้เนี่ยก็จะเสียชีวิตกันทั้งสิ้นแล้วนะคะเราก็จะมาทำใหม่เอี่ยมแล้วเราก็จะปล่อยออกไปก็คือขาย
ไหนบอกว่ารถไม่เคยชนไงโกหกกันชัดๆที่ลูกเกือบตายอ่ะ ก็เพราะรถผมไง
ซึ่งผลกรรมมันก็ตามมาตรงที่ว่าลูกเขาได้หายไปในเต็นท์ของเขาเองระหว่างเขาตามหาลูกเข้าไปเรื่อยๆเนี่ยเขาก็เริ่มพบกับความน่าสะพรึงกลัวในเต็นท์ของเขาเองฮะ
เต้ยเต้ยอยู่ไหนเต้ย เต้ยอยู่ไหนอะแม่ไม่เล่นแล้วนะลูก